วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ มาดูพัฒนาการหมาน้อยที่บ้านของอ้อมกันค่ะ แน่น ตัวนี้น้องสี่นะคะ น้องสุดท้อง อ้วนตุบเลย กลมบ้อง ไหนดูหน่อย นี่สายสะดือหลุดไปแล้วนะคะ หนูหล่อไหม อันนี้ อันนี้น้องอะไรเนี่ย แม่ดูหน่อยลูก อ๋อ อันนี้น้องสองนะคะ น้องสองจะมีถุงเท้าชัดเจน แต่สะดือหลุดแล้วเช่นกันมั้ง อ๋อ หมดแล้ว น้องสองนี่ตัวเมียนะคะ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยลูก อันนี้ใหญ่สุดในคอกแล้วค่ะ ได้ดูหน้าดูตาหน่อยสิคะ ถ่ายเก็บไว้แบล็กเมย์ตอนโต น้องสองนี่ดีนะคะ ไม่ค่อยโยเยเลย ไม่โยเยเลย นิ่งๆ กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเลย อันนี้ อันนี้ อันนี้น้องสาม น้องสามคล้ายๆกับน้องสี่ น้องสามแม่ดูหน่อยลูก อ๋อ หลุดหมดแล้วจริงๆเลยสายสะดือเนี่ย ดูหน้าค่าตาหน่อยสิ จะหักไปไหน อ่ะอ่ะไม่ไม่กลัวนะ โอ้โอ้โอ้ขอโทษค่ะ ส่วนน้องหนึ่ง ตัวเล็กที่สุดในคอก ตั้งหน้าตั้งตากินมากเลยค่ะ หนึ่ง ไหนลูกมา เออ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  ตัวนิดนึง เฮ้ย จิ๊จูนี่มา จิ๊จู อืม อืม อันนี้น้องคุณนายนะคะ น้องคุณนายไม่โทรมนะ ฮะ แต่เป็นคุณแม่ที่ดีมากเลย ฮะ ลูกร้องแล้ววิ่งปุ๊ดเลย เลี้ยงลูกเป็นนะเนี่ย อันนี้แม่หมาสาว เลี้ยงลูกเก่ง อ้อมก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ วางใจได้เลย พอแล้วมั้งลูก เดี๋ยวแม่ถ่ายใหม่เนาะ เก็บไว้ดูเล่น โอ้โห นอน